ก็จะมาแนะนำวิธีการนะครับ ในการกดลิงก์เพื่อที่จะเข้าไปทัก สั่งซื้อสินค้านะครับ วิดีโอล่าสุดที่เราดูนะครับ สมมติว่าลูกค้าชอบตัวนี้ นะครับ ถ้ากดคำว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ได้เลย แล้วกดเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งก็จะมีลิงก์ไลน์นะครับ ลิงก์เพจ แล้วก็ลิงก์ดูสินค้าอื่นๆนะครับ ก็สามารถที่จะ ทักมาสั่งซื้อสินค้ากันได้นะครับผมส่วนอื่นๆก็มันจะมีอัปเดตอารมณ์อะไรอะไรบ้างนะครับ แต่ช่วงนี้ไม่ได้อัปเดตเลย เพราะว่า ไม่มีเวลาจริงๆนะครับ ก็สามารถที่จะทักมาดูกันได้และดูสินค้าเผื่อมีตัวไหนลงไว้แล้วนะครับ และยังไม่รีวิวก็มีท่านจะได้รู้ก่อนคนอื่นนะครับผม โอเค ต่อไปก็ดูคลิปรีวิวกันได้เลย
โอเคครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับผม วันนี้มารีวิวเจ้าตัว Umarex Glock 19 Gen 5 นะครับ VFC นะครับผมนี่เลยกล่องใหม่กริปมือหนึ่งน่าจะประมาณ 6,000 5,500 ถึง 6,000 นะครับผมจำไม่ผิดนะครับนะประมาณนั้นนะครับผม ได้ลิขสิทธิ์แท้จากปืนจริงนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงครับเพราะได้แน่นอน Umarex เขาเล่นกวาดลิขสิทธิ์ปืนจริงแทบทั้งหมดมาทำ <laughs> นะครับก็ไม่ต้องห่วงครับค่ายนี้ ถ้าใครชอบปืนลิขสิทธิ์นะครับ Umarex เป็นอีกหนึ่ง product ที่ได้ลิขสิทธิ์จากปืนจริงมาในการผลิตบีบีกัน นะครับ ถือว่าถูกลิขสิทธิ์แบบ 100% นะครับนะเพราะว่าการที่ทำปืนถูกลิขสิทธิ์เนี่ยเขาเคร่งมากนะครับเคร่งมากนะโอเคเปิดกล่องกันนะครับเปิดกล่องก็จะมีตัวปืน magazine หกเหลี่ยมนะครับมาให้เลยนะครับอ่ะมาดูตัวปืนกันนะนี่คู่มือของเขา นะครับ เรามาแกะดูกันเลยนะครับ หรือปิดลงไป อ่ะมาดู magazine นะครับดูตัวปืนก่อน สภาพตัวปืนภายนอกสวยมากบอกราคาก่อนนะครับ ตัวนี้ Glock 17 Gen 5 ออสเตรียนะครับ หรือ Glock 17 Umarex นะครับผมไอ้ Glock 19 Umarex นะครับ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 3,900 บาท พร้อมเล่น 4,200 บาทฟรีค่าจัดส่งนะครับ สภาพภายนอกสวยมากสวยนิ้งสวยแบบสวยเลยมีรอยปกตินะครับ รอยตัวนี้คือเป็นเรื่องปกติมีทุกตัวสำหรับ Glock นะครับนะแล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นโลโก้ยิงเลเซอร์ล่องลึก Glock 19 Gen 5 ออสเตรีย 9x19 นะครับฝั่งนี้โลโก้ Glock นะฮะฝั่งนี้ก็โลโก้ Glock ลิขสิทธิ์แท้จาก Glock Office Laser Product of Glock เลยนะครับ ใครชอบ BB กันสไตล์ลิขสิทธิ์แท้นะครับ Umarex คือทางออก นะครับ ชอบแบบ recoil หนักๆ ยิงมันๆนะครับ บอกเลยว่า Umarex เนี่ยสนุกมากนะครับ ผมชอบคือถ้า feeling เอาไว้เรื่องความแม่นยำเนี่ยเขาอาจจะพอใช้ ในความรู้สึกผมว่ามันพอใช้นะครับ มันก็ไม่ได้น่าเกลียด แต่มันก็แม่นได้ในระดับหนึ่ง แต่พอมาถึงเรื่องลิขสิทธิ์เรื่องรูปทรงเรื่อง recoil เนี่ยบอกเลยว่าเป็นตัวหนึ่งที่ว่ายิงเล่นมันๆได้นะครับ ถามว่าอะไรหายากไหมนะครับ ไม่ยากแต่แพง <laughs> นะครับไม่ยากแต่แพงนะครับชุดลั่นไกชุดหนึ่งเท่าที่ผมเคยหาให้ลูกค้ามันหลายพันอยู่นะครับแพงอยู่แต่ว่ารู้สึกจะเป็น steel เลยนะครับแต่ถามว่าถ้าเกิดเรายกชุดลั่นไกWE มาใส่ได้ไหมผมเคยลองมาใส่เล่นๆดูนะครับกับปืนลูกค้านะครับเพราะผมมีอยู่แต่ว่ามันจะเหมือนมีอาการสะดุดเล็กๆที่ทำให้ปืนไม่ลื่นนะครับแต่มันยิงได้ไหมมันยิงได้นะครับแต่ recoil มันจะไม่หนักเท่าของเดิมเขานะครับแต่ผมก็เลยลองสับเปลี่ยนคืนนะครับไม่ได้คืนเรียกว่าแค่ลองใส่อยากรู้นะครับเพราะด้วยความอยากรู้นั่นเองนะครับ นี่ magazine นะครับผมสภาพใหม่กิ๊กเลยนะครับฉีดที่ก้นป้าย ฉีดป้าย ฉีดป้าย นี่เลยนะครับ ดูตูดแม็กนะครับก็โลโก้ก๊อกอันแน่ลิขสิทธิ์แท้แบบ 100% นะครับ ศูนย์หน้าหลังแต้มสีนะจ๊ะมาดูภายในกัน นะครับ กระแทกนิดนึงดูข้างในสิ ดูข้างในสิ เดี๋ยวดูสิมันดำไหม โอ้มีรอยยิงมาบ้างนะครับเล็กน้อยนะแต่จริงๆก็รอยยิงเพิ่มจากผมด้วยเพราะว่าผมเช็ค test รุ่นหลังๆอ่ะคือผมจำได้ว่าแต่ก่อนผมพูดว่าผมจะ test ยิง คุณจะเห็น feel ครั้งแรกของผมตอน test ยิงครั้งหลังผมเริ่มไม่แล้วเพราะว่า มันจำเป็นต้องตั้ง hop ทุกตัวนะครับแต่ถ้าผมยิงแล้วเนี่ยไม่ต้องตั้ง hop ผมก็จะไม่ตั้งแต่ถ้าตัวไหนยิงแล้วต้องตั้ง hop ผมก็ต้องตั้งนะครับก็เลยอาจจะ feel นั้นอาจจะหายไปสำหรับผมนะเพราะว่าถ้าไม่ตั้งโอ้โหจะมาตั้งทีหลังก็เหนื่อยเหมือนกันนะการตั้ง hop นี่เป็นอะไรที่ ถอดเข้าถอดออกนะครับมันน่ารำคาญนะสำหรับผมนะ มันน่ารำคาญมากการถอดเข้าถอดออกของพวกเรือน hop พวกอะไรเงี้ยแล้วกว่าจะตั้งได้เนี่ย เหมือนในตัวอย่างเงี้ยคือมันต้องถอด ใจผมไม่อยากถอด guide rod ออกแต่ ไม่ถอดดีกว่านะครับเอาเท่านี้พอ ปึ๊บนะ ผมจะถอดไว้แบบเนี้ยเพราะว่าแบบเนี้ย work สุดสำหรับผมเพราะว่าจะได้ไม่ต้องตั้ง hop นะครับมันอาจจะดุกดิกดุกดิกบ้างก็ไม่เป็นไรนะแต่พยายามใส่ให้มันอยู่ในตำแหน่งเดิม เพราะว่ามันจะได้ไม่ขยับเยอะนะครับแล้วก็ตำแหน่งที่เราตั้งไว้จะได้ไม่หายนะครับ หรือแต่ขี้เกียจถอดขนาดนี้นะครับคือไม่ต้องถอดเพราะว่ามันตั้ง hop ยากก็จริงแต่มันมีวิธีการล้างอยู่ก็คือให้ท่านหงายสไลด์แบบนี้นะครับแล้วก็เอาสไลด์ให้มันติดอยู่เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูดีกว่านะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยมันในความรู้สึกผมนะมัน ตั้ง hop แอบยากเล็กน้อยนะครับแต่ก็ไม่ได้ยากมากนะในความรู้สึกผมนะไม่ได้ยากเล็กน้อยแต่ไม่ได้ยากมาก ถือว่าได้อยู่นะครับ ทาไปก่อนนะครับ ทาแกนแครอทนะครับ สารหล่อลื่นสำคัญสำหรับบีบีกันนะครับมันฟิลถ้าท่านคิดว่ามันคือของเล่นใช่ครับมันคือของเล่นแต่ถ้าท่านดูแลไม่ดีมันก็พัง นะครับ ของเล่นเนี่ยยังไงก็พังร้อยทั้งร้อยอ่ะแต่แค่เราดูแลยังไงให้มันไม่พังไวนะครับเรามีหน้าที่ แค่นั้นนะครับ ใครบอกเล่นบีบีกันไม่ต้องดูแลนะครับไม่ใช่ครับโอ้โหถ้าไม่ลองไม่ดูแลก็ หวานเจี๊ยบครับ หวานเจี๊ยบผมอะได้ซ่อมนะครับชอบนะครับ และส่วนใหญ่ปืนที่ผมรับซื้อมาแล้วสภาพคือแต่ละคนคือแบบผมกล้าพูดเลยว่า คือคนไหนเก็บดีก็ดีจริงนะ ผมกล้าพูดเลยว่าโอ้ผมขอชื่นชมนะครับหลายๆท่านที่เล่นบีบีกันแล้วเป็นสายเก็บแต่ดูแลดีโอลิงไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ก็คือดูแลดีมากนะครับส่วนท่านใดที่เก็บ คือเก็บจริงๆอ่ะผมเจอแบบเก็บจริงๆคือฝุ่นแบบ หนาเป็นแบบ หนามากหนาแบบหนาเลยอ่ะผมก็รู้สึกผมว่า โอ้โหผมมาแก้ไขอีกมาล้างทำความสะอาดอีกก็คือ เอาเรื่องอยู่นะเพราะว่ามันสกปรกค่อนข้างเยอะนะครับ อ่ะใส่สไลด์กลับเข้าไปนะครับ ปึ๊บ ไกแน่นๆนะครับใครชอบแนวลิขสิทธิ์ปืนจริงนะครับบอกเลยว่าเป็นค่ายที่น่าสนใจ นะครับ วางไว้คู่ปืนจริงผมว่าก็แทบแยกไม่ออกอะถ้าตั้งโชว์คู่กันนะสวยเลยนะครับตัว Gen 5นะครับ นี่ โหลายเส้นคมๆนะครับ product Glock นี่ก็ Glock นะจ๊ะใครบอกว่าไม่เหมือนปืนจริงครับเหมือนมากนะครับเพราะพอผมเทียบรูปเอาของจริงยังไม่เคยเห็นนะครับตัว Gen 5นะครับผม อ่ะประมาณนี้ นะครับต่อไปก็ชมการทดสอบยิงกันดีกว่าครับ โอเคมาทดสอบยิงเจ้าตัว Glock 19 Gen 5 ของ Umarex นะครับ VFC นั่นเองนะครับผมใช่ปะวะนั่นแหละตามต้นคลิปนั่นแหละ <laughs> ถ่ายเยอะเริ่มงงแล้วอัดแก๊สหลังแม็กนะจ๊ะ กดค้างไป 6-10 วินาทีโดยประมาณนะครับแล้วปล่อยนะครับผม พอเสร็จแล้วนะครับเหมือนเดิมนะครับชุดแรกจะใช้ลูก 0.20 นะครับ4นัดแรกนัดที่เหลือก็จะเป็นลูก 0.25 นะครับเขาจะมีช่องใส่ลูกให้ใส่ลูกไปแบบนี้นะครับ เขามีช่องใส่ลูกแล้วก็ใช้เพราะว่าพลาสติกปากมันอ้านะครับพอมันอ้าแล้วทำไงก็ต้องเปลี่ยนพอเปลี่ยนแล้วคิดกี่บาทละของใหม่ก็200ถ้าเป็น VFC เนี่ย มันจะเท่าไหร่อ่ะประมาณ250หรือ350ผมจำราคาแน่นอนไม่ได้เพราะว่า VFC ผมยังไม่เคยมีเห็นปากแม็กอ้าเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นเบลนะ200 WE 250มั้งนะครับผมมีมือ2อยู่ก็ขายอยู่100 150 200เอ้ย มือ1มีมือ2ก็มีนะครับแล้วแต่ทุนทรัพย์ลูกค้า ให้เลือกนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็มือ2ก็ใช้ได้ครับขอแค่มัน จับลูกอยู่ สภาพสวยนะครับเขาเรียกว่าสภาพดีแล้วกันมันไม่มีรอยปริหรือรอยร้าวของวัสดุก็ใช้ได้นะครับก็ทุนเรื่องค่าซ่อมไม่ได้เยอะนะบางทีนะครับ อ่ะดูความแรงนะครับ 310 310 311 308อู้ความแรงนิ่งมากเลยครับตัวนี้310ความแรงโคตรนิ่งเลย ความแรงไม่เยอะเล็กๆ แต่ recoil ถีบสะบัดดีเหมือนกันนะโอ้ยมันพี่ค่ะ ใครชอบ recoil หนักๆนะครับ ในตระกูล บีบีกันแบบไม่ต้องแต่งเดิมโรงงาน Umarex เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับใครหลายท่านที่ชอบ recoil หนักๆนะครับ แต่ถามว่าหนักใกล้เคียงปืนจริงไหมก็ไม่ขนาดนั้นนะครับ แต่ผมว่ามันหนักกว่า WE แล้วกันนะครับ ยิงมันแน่นอนนะครับ ถ้าใครชอบ แล้ว feeling ไกหนักดีเหมือนกันนะ โอเคมาเป้า 10 เซนและ20 เซนนะครับระยะโดยประมาณ 15 เมตรนะครับ แต่ชอบ Umarex เราสามารถ grip สูงได้โดยที่ไม่ต้องกลัวมันเบียดมือนะครับ โอ้ย Umarex แน่นอนนะครับถือว่าแม่นพอสมควรนะ โอเค ต่อไปดูระยะ 10 เมตรนะครับ โอเคมาเป้า 10 เซนและ20 เซนนะครับ ระยะโดยประมาณ 10 เมตรนะครับ ยิงได้ปกตินะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างตัวปืนไม่มีปัญหา โอเคไหมยิงได้ปกตินะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างตัวปืนไม่มีปัญหานะครับ ก็อันดับแรกนะครับ หลังจากยิงเสร็จแล้วนะครับผม เราแม็กออกก่อน แก๊สรุ่นใหม่ๆมีซิลิโคนในตัวนะครับ ไม่ต้องเอาแก๊สออก ถ้าท่านเอาแก๊สออก โอกาสที่จะแก๊สรั่วเร็วขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ แนะนำว่าให้คาไว้ แต่อย่าอัดจนเต็มแม็กนะครับ ให้เหลือไว้สักนิดสักหน่อย อันนี้ผมยิงไปแล้วประมาณ 10 กว่านัด มันก็จะเหลือประมาณ1 ใน 4 ของแม็กนะครับ เพราะแม็กเขาเล็กนะครับน่าจะน้อยกว่านั้นนิดนึง ผมก็ไม่ต้องอัดแก๊สเพิ่มนะครับเอาไว้เท่านี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าอัดเพิ่มกว่านี้เดี๋ยวมันจะ พวก O-ring ต่างๆ มันจะเสื่อมสภาพไวนะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะไม่เสื่อมสภาพนะ มันเสื่อมสภาพไวถ้าเราไม่อัดคาไว้นะครับ ส่วนตัวปืนนะครับยิงลูกหมดสไลด์ค้างใช้วิธีการดึงสไลด์ถอยหลัง ลั่นไกทิ้งทุกครั้งหลังจากเล่นเสร็จนะครับ พอลั่นไกเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ reset ไกด้วย นะครับนะ ก็นี่เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องการทำความสะอาดเรื่องสารหล่อลื่นเนี่ยก็สำคัญนะครับ ยิ่งสายลงสนามเนี่ยต้องให้ความสำคัญกับการที่ ทำความสะอาดเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่า ถ้าท่าน ไม่ทำความสะอาดให้ดีเนี่ยสิ่งสกปรกทั้งหลายเนี่ยทำให้ปืนเราติดขัดได้หรือเสียหายได้นะครับนะแล้วก็การลงสารหล่อลื่นก็สำคัญอีก เพราะว่าถ้าเราไม่มีสารหล่อลื่นเลยยิงแบบปืนแห้งๆ โอกาสที่วัสดุเราจะเสียหายไวเนี่ยค่อนข้างไวมากๆนะครับ ก็อารมณ์เหมือนรถนะครับ มันต้องมีหล่อลื่นกันบ้างนะเพื่อไม่ให้เครื่องยนต์สึกหรอได้ไวนะครับปืนก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเราไม่โดนน้ำมันเลยเนี่ยมันก็จะพังได้ไวนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับท่านใดสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ บีบีกัน ฉะเชิงเทราและ bkairsoft นะครับผมหรือกองว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับจะมีลิงก์ไลน์ลิงก์เพจอยู่นะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ